สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าตั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี FC เบอร์สุขุสุคนเด้อจ้ะขอให้ท่านเดินทางกลับจากที่ทำงานเมื่อฮอดบ้านปลอดภัยเด้อจ้ะขับรถกันระมัดระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามแลงๆพ่อแม่พี่น้องฮดมักมักอื้อมักแตงหากันแล้วเนาะจ้ะสี่โมงเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงกะไปหลักสามมาตั้งแต่พูนแหละบ่ายสองโมงพอละมาแล้วก็ไปเอากล่องกล่อง FC เพิ่นผากมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง กล่องเครื่องของหั่นแหล้วเนาะจ้ะสแตงก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมว่ามีหยังแหน่ในกล่องเนาะจ้ะจะแกะกล่องแล้วสแตงก็เมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องปะไปแกะกล่องของขวัญนำกันเลยจ้ะว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปนำกันเลยจ้า <laughs> พ่อแม่พี่น้องนี่ก็สิเป็นกล่องของขวัญเนาะจ้ะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่เนาะนี่เนาะจ้ะ <laughs> สแตงไปเอามาเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาเปิดนำกันเนาะมาลุ้นนำกันว่ามีหยังแหน่ในกล่องเนาะจ้ะสแตงก็สิเปิดเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาทำการเปิดกล่องเลยเนาะจ้ะนี่เนาะ <laughs> อุปกรณ์สแตงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮดพักฮดหมี่ฮะก็แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเปิดแล้วก็สิเมื่อแล้วเปิดได้ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เลิกงานกันเบิดสุคนละบ่จ้ะเนาะ สี่โมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะ เปิดง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องรอบนี้เนาะจ้ะ สแตงก็ไปเอาอยู่หลักสามสิบห้าเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะขาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บริษัทเคียงไก่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แอน เปิดได้แล้วเนาะจ้ะ <laughs> กาวก็ติดผมสแตงนำได้ แผ่นกระดาษเนาะ เฮามาเบิ่งสิ้นที่หนึ่งเลยเนาะจ้ะว่ามีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ FC เพิ่นส่งมาให้สแตงกับสแตงกะสิไปแจกหมู่หมู่ต่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่มีกะมีเนาะจ้ะสแตงก็สิไป แจกให้เพิ่นกับคนบ่มีหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาเบิ่งมันหยังเนาะผ้าหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกผ้าผ้าพลาสติกเนาะพ่อแม่พี่น้องกล่องอาจจะอยู่ข้างในเนาะจ้ะ วางไว้ก่อนอันดับหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอันดับที่สองพ่อแม่พี่น้อง แทนแทนแทนพ่อแม่พี่น้องอันนี้ อันนี้สิเป็นมุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง มุ้งขายดีอันดับหนึ่งเนาะสิบสองฟุตเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ เป็นเป็นมุ้งเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ <laughs> มุ้งพ่อแม่พี่น้อง แล้วเนาะจ้ะสแตงก็สิให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะ โอ้แล้วก็สิเป็นโอวัลตินเนาะพ่อแม่พี่น้องรสช็อกโกแลตเข้มข้นเนาะจ้ะ โอวัลตินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดับที่สามก่ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ สิเป็นผงโกโก้ของ ตาทิวลิปร้อยเปอร์เซ็นต์นะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ ผงโกโก้พ่อแม่พี่น้องตาทิวลิปเนาะจ้ะ ชงกินพ่อแม่พี่น้องฮะบัดนี้ นี่ก็สิเป็นหยังเนาะนี่เนาะ แตงอ่านก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง ชาอาร์ติโชกพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะ สิเป็นสิแกะให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นซองสิเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชาอาร์ติโชกเนาะจ้ะนี่เนาะ <laughs> ชาอาร์ติโชกพ่อแม่พี่น้องชงใส่น้ำร้อนกินร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ อันนี้สิเป็นกระปุกพ่อแม่พี่น้องกระปุกเป่านี่แหละเนาะ <laughs> กระปุกเป่านี่ จำนวนสองใบนะพ่อแม่พี่น้องสองหน่วยแหละเนาะจ้ะ นี่เนาะ กระปุกเป่าพ่อแม่พี่น้อง ใส่ปลาแดกบองใส่ใส่ของกินนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแก้วเนาะแก้วชงกาแฟบ่อันนี้พ่อแม่พี่น้องแก้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็ห่ออย่างดีนะพ่อแม่พี่น้องนี่สแตงหมักบีบแล้วมันแตกปอกแตกปอกเนาะ แก้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว้าเพิ่นส่งแก้วมาให้ แม่พี่น้อง แก้วกาแฟเนาะจ้ะแก้วกาแฟแล้วก็ มีบ่วงน้ำได้พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ คือสิเป็นบ่วงชงกาแฟอะไรเนาะนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องงามงามเนาะจ้ะนี่เนาะลายงามงามจอกก็งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แก้วสามใบเนาะจ้ะ เป็นแก้ว อันนี้คือสิเป็นพาบางหันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงว่าได้เป็นพาอย่างเนาะอันนี้เนาะ อ่ากาแฟพ่อแม่พี่น้องกาแฟเนาะจ้ะ กาแฟเข้าช่องพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นนั่นนี่เนาะเพิ่นใส่กระปุกมาให้เนาะจ้ะนี่เป็นกระปุกอันนี้คือสิเป็นพาปิดมันสแตงว่าเนาะจ้ะนี่เบิ่งสแตงสิปิ่นให้เบิ่ง แม่นนี่ลี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะปิ่นปิ่นแล้วก็แน่นนี่คือสิเพิ่นเพิ่นสิให้ใส่กาแฟเนาะสแตงว่ะ กาแฟพ่อแม่พี่น้องกระปุกกาแฟวันเถาะ แล้วก็ มันยังได้กล่องใหญ่ๆนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวโอ๊ตปรุงสำเร็จ ตาข้าวเกอร์พ่อแม่พี่น้อง นี่สิเป็นข้าวโอ๊ตเนาะจ้ะ ชงกินยามมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้อง สิลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ชงให้ยายกินเนาะ นี่สิเป็นหยังเนาะนี่นะหัวเชโป้พ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะ หัวเชโป้พัดใส่ไข่นะอยู่กรุงเทพหากมักกินกับข้าวต้มกุ้ยนะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะหัวเชโป้เนาะ กินกับข้าวต้มกุ้ยพ่อแม่พี่น้องแซ่บ แล้วก็เอากระปุกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะกระปุกอีกเนาะจ้ะ นี่ยังแน่เนาะสแตงจะให้เบิ่งเนาะอันนี้ มันยังเนาะนี่ยังใส่ เป็นธงมือยางเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะจ้ะ ธงมือยางพ่อแม่พี่น้อง ถ้วยพ่อแม่พี่น้องถ้วยแก้วเนาะ ถ้วยแก้วแล้วก็มีบ่วงพลาสติกเนาะจ้ะบ่วงพลาสติกสองอันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ เชือกไนล่อนเนาะจ้ะเชือก เชือกไนล่อนพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเมตรเนาะจ้ะนี่เนาะ เจ็ดเมตรเชือกไนล่อนเจ็ดสิว่าภาษาไทยสะดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ สิเป็นกล่อง เป็นชีสสับปะรดขนมอะไรพ่อแม่พี่น้องขนมปิดว่าง่ายๆซะเนาะจ้ะนี่ โอ้จะได้กินขนมเลยนะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะขนม ขนมปิด สิเป็นจานเนาะพ่อแม่พี่น้องจานสี่ใบเนาะจ้ะ นี่เนาะจานเพิ่นก็ดีได้พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะเนาะ จานสี่ใบพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ <laughs> จานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิเป็น ถุงดำพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ใส่ขยะเนาะเพราะว่าสแตงกะ เอาไว้ใส่ขยะหรือแพมเพิร์สอีเบะเถ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ ถุงดำพ่อแม่พี่น้อง ถุงดำนี่สิเป็นสกอตไบรท์นะพ่อแม่พี่น้องสกอตไบรท์ คัดห้องน้ำหรือคัดถ้วยคัดซ้ำคัดทั่วไปให้เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้สกอตไบรท์เนาะจ้ะอันนี้เนาะ <laughs> สกอตพันล่างจานกลิ่นมะนาวพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สิมี สไลด์แอนตี้แบคทีเรียเนี่ยเนาะมีมีคนละแนวเนาะจ้ะนี่คนละอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง สไลด์เนาะ นี่สิเป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องอ๋อเฮาเวลาเฮาติดแล้วห้อยเสื้อผ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ นี่เนาะเวลาเฮาติดแล้วเฮาห้อย สิ่งของห้อยหยังก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องห้อยเสื้อห้อย ห้อยกระต่าไปสั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมี มีดเนาะพ่อแม่พี่น้องมีดสองคมมาแหละเนาะจ้ะ นี่เนาะ <laughs> มีดสองคมเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะนี่เนาะ เอาไว้ บ่ได้พานหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเอาไว้พานมักหุ่งเนาะโอ้ แล้วก็มีหยังแหน่เนาะเบิดแล้วบ่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นแป้งเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ แป้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แป้งซักผ้านุ่มๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แล้วก็สิมีกรรไกรนำเนาะจ้ะนี่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตัดต่างๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ โอ้ อันนี้สิเป็นเม็ดเมล็ดผักต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เนาะจ้ะ นี่นะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิเป็นกระเจี๊ยบญี่ปุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องหนึ่งอย่างเลยเนาะกระเจี๊ยบญี่ปุ่น อันนี้ป้วยเล่งพ่อแม่พี่น้องป้วยเล่งก็เฮาเอาไปต้มจับฉ่ายเด้พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะสอง อันนี้ก็สิเป็น ผักกาดขาวหัวปีเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะจ้ะนี่โอ้คือส่งเม็ดผักมาให้สแตงหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะจะได้สิโฮดไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นมะเขือยาวสีม่วงเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ เขือยาวสีม่วง แล้วก็สิมีกะเพราแดงพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ กะเพราแดงผักชีฝรั่งพ่อแม่พี่น้อง ว่าง่ายๆกะผักหอมเปรย์บ้านเฮาอะไรเนาะจ้ะนี่เนาะ แล้วก็ แม่นหยังเนาะผักหยังเนาะสแตงบ่เคยกินเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเคอรี่ไดซอพะนะสแตงบ่เคยกินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมะเขือยาวเขียวเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงสิอ่านให้เบิ่งเนาะแล้วก็มะเขือจานม่วงพ่อแม่พี่น้อง อาโทเม็ดผักหลายแท้พ่อแม่พี่น้อง มะเขือเทศพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็แตงไทยลูกกลมพ่อแม่พี่น้อง สาวรสสีแดงนี่เออคือได้พ่อแม่พี่น้องสาวรสเนาะสแตงมากมักพ่อแม่พี่น้อง แซ่บเนาะสมๆหวานๆแล้วก็หมากน้ำเต้าชนิดกลมพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีมะเขือเนาะ มะเขือเปราะเจ้าพญาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ แล้วแตงสิอ่านให้เบิ่งเทละแนวเด้อจ้ะอันนี้ดอกดอกทานตะวันเม็กซิโกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสีม่วงๆงามๆนี่เนาะจ้ะ แล้วก็มีดอกดาวกระจายฝรั่งเนาะจ้ะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งพ่อแม่พี่น้องปลูกสิได้อยู่บ่เนาะ อาโตมีแต่เครื่องปลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเบิดเด้อจ้ะ อันนี้ดอกเสี้ยนฝรั่งเนาะจ้ะอันนี้เนาะ แล้วก็ ดอกไม้อันนี้สร้อยรวมแดงเหลืองพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ จักดอกยังละสแตงก็บ่จักดอก อันนี้พี่ลังกาสาพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ กินได้บ่ลึกกระท่อน กระกระท่อมดินกินแดดอะไรพ่อแม่พี่น้องฟักชีฝรั่งในซองซองเลยเนาะ แล้วก็สลัดใบแดงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แล้วก็ บีทรูทพ่อแม่พี่น้องมูลม่วงที่เฮาเอามาปั่นกินนะเนาะบีทรูทเนาะ แล้วก็ ฟุตตาลเปลี่ยนสีพ่อแม่พี่น้องอ้าวโอ้คือหลายแท้เนาะสิหาหม่องใดเน่ปลูกเนาะ กะหล่ำหัวดาวพ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่จ้านี่สแตงเคยกินได้กะหล่ำหัวน้อยๆเป็นสั้นๆนั่นเด้พ่อแม่พี่น้องสิมีขายอยู่ทางเหนือเนาะจ้ะ แล้วก็ มักถั่วผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เม็ดบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะจ้ะเม็ดใหญ่อีหลีได้พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ แล้วก็ป้าสุดท้ายท้ายสุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เขาซื้อกินหั่นแหละเนาะ ต้านโควิดหั่นแหละเนาะจ้ะ ฟ้าทลายโจรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดแล้วบัดนี้ เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะสแตงก็ไปรับมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ FC ที่ส่งของมาให้ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสแตงก็ให้เบิ่งแล้วเนาะว่ามีหยังในกล่องเนาะจ้ะแล้วเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องมีแต่กล่องเป่าเติดเนาะจ้ะนี่เนาะ เบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิมาขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่ส่งเครื่องของมาให้ครอบครัวสแตงใส่ซอยเด้อจ้าขนมขนมบ่ว่าสิเป็นเครื่องใส่เครื่องหยังต่างๆเนาะจ้ะขอให้ครอบครัวของท่านประสบแต่ความสุขประสบแต่ความเจริญประสบแต่ความมั่งคั่งเด้อคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนเด้อให้สแตงมาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนไปร้อยล้านพันล้านเด้อจ้ะให้มีแต่ความเจริญยิ่งขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมเด้อ ทำบุญทำทานขอให้ท่านได้บุญหลายๆเด้อจ้ะที่ช่วยเกื้อหนุนครอบครัวสแตงเนาะจ้ะขอให้ท่านเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะอย่าเจ็บอย่าป่วยเนาะจ้ะขอบกาขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ FC ใจบุญเนาะจ้ะ ที่ส่งเครื่องส่งของมาให้ครอบครัวสแตงเนาะจากขนมขนมก็ได้สแตงกะจักหน่อยก็สิขนของเมื่อแลพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะเพราะว่าเครื่องของเฮาก็ได้เบิดแล้วเนาะสแตงกะ เอารถออกมาพ่อแม่พี่น้องสิขับรถเมื่อเนาะบัดนี้เนาะสแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้สแตงในเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสแตงสะบันป่านะจ้าผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอให้ท่านโชคดีถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าที่มีน้ำใจไมตรีน้ำใจงดงามเนาะจ้า ขอให้ท่านมีแต่ความสุขเด้อจ้าที่กดไลค์กดแชร์ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นทุกๆท่านเลยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้สแตงสิขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องฮดมักพริกมักพายมักโมกันแล้วแล้วเนาะมื้ออื่นเช้าจังสิมาฮดใหม่เนาะจ้าเพราะว่ามักโมมันหน่วยใหญ่แล้วมันกินน้ำหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่ฮดแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะจักหน่อยสิบ่มีไผซื้อเนาะมาซื้อซอยสแตงเลยเด้อจ้ะมันสุกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้สแตงลาเมื่อเมื่อเฮือนเมื่อซานเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อบ้านเลยเด้อจ้ะ จะเอาขนมนี่เนาะ ขนมมาให้เบะเฒ่ากินเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ